สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมาค่ะ มื้อนี้สิพามาทำตุ๋นไก่ดำนะคะ หรือน้ำซุปไก่ดำนั่นเอง ใส่ถั่งเช่า อร่อยดีมีประโยชน์ค่ะ นี่คือไก่ดำนะคะ ไก่ดำก็สิมีตีนไก่ขาวนำนะคะ ผสม เพราะว่าเราเอาตัวไก่มาทำปรุงอาหารเมนูอื่น เฮาก็ตัดออกเนาะ เข้าตู้เย็นไว้ เฮาบ่ทิ้งนะคะพี่น้อง เฮาก็สิเอาลงมาตุ๋นนำกันนะคะ นี่คือไก่ดำนะคะ พี่น้องค่ะ จะตุ๋นจะต้มใส่ถั่งเช่านั่นเองค่ะ เพื่อเอาน้ำซุป ทางนี้มักนิยมซดน้ำซุปร้อนๆนะคะพี่น้อง ไก่ดำเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปทำความสะอาดล้างถั่งเช่าแป๊บนึงนะคะ นี่คือเห็ดถั่งเช่านั่นเองนะคะ มีประโยชน์แฮงค่ะพี่น้อง จะบอกให้ อันเป็นถั่งเช่าสดนะคะ เดี๋ยวล้างทำความสะอาดออกก่อนนะคะ ทำความสะอาดออกดีๆนะคะ พี่น้องคะ ล้างออกไปเนาะ ล้างทำความสะอาด ทางนี้เขานี่สินิยมเอามาต้มเฮ็ดน้ำซุป ยังซดน้ำซุปฮ้อนๆนะพี่น้อง มีประโยชน์แฮงเด้อค่ะ สิบอกให้เนาะ มา เดี๋ยวเฮาสิไปเบิ่งเนาะค่ะ ว่าในหม้อน้ำซุปเฮามีหยังแหน่ ก็สิมีไก่ดำ มีไก่ตีนไก่ขาว แล้วก็อันนี้คือเม็ดอินทผลัมนะคะ อินทผลัมแห้งนะคะพี่น้อง พี่น้องสิใส่อันหรือบ่ใส่ก็ได้ แล้วแต่เรา แล้วแต่ชอบ แล้วแต่สะดวกเนาะ ใส่อินทผลัมแห้งลงไป ปริมาณก็แล้วแต่เลย แล้วก็มีขิงนะคะ ใส่ขิงแก่ขิงอ่อนก็ได้ แล้วแต่ อยู่ทางนี้มีขิงอ่อนก็เลยใส่ขิงอ่อนลงไปจ้า นี่คือถั่งเช่าเนาะ ล้างทำความสะอาดออกดีๆนะคะพี่น้อง ล้างทำความสะอาดดีๆ แล้วก็เอามาลงหม้อเลยค่ะ เอามาลงหม้อน้ำซุปที่เราจะตุ๋นนั่นเอง มาใส่ถั่งเช่าทุกอย่างลงไปแล้ว เดี๋ยวเราจะทำการไปต้มนะคะ ต้มเพื่อเอาน้ำซุปค่ะ เราบ่ต้องปรุงหยังเลยนะคะพี่น้องค่ะ เพื่อเอาความหวานรสชาติของเห็ดถั่งเช่าแล้วก็โตไก่ดำให้มันออกมานะคะพี่น้องเนาะ ตัดภาพไปตอนเสร็จเรียบร้อยนะคะ เราไม่ต้องใส่อะไรเลยค่ะพี่น้อง เหยาะแค่เกลือลงไปนะคะ ก็จะได้น้ำซุปหวานๆ กลมกล่อมละมุนละไมมีประโยชน์นะคะ นี่แหละค่ะคือซุปไก่ดำของทางนี้เนาะพี่น้องเนาะ อร่อยดีมีประโยชน์นะคะเพื่อนๆ ใส่ถั่งเช่าลงไป โอ้ย ซดน้ำซุปร้อนๆ ก็มีขิง เบิ่งแต่เป็นตาแซ่บบ่คะพี่น้อง ชื่นใจมากเลยค่ะพี่น้องค่ะ เดี๋ยวเราตักใส่ถ้วย พร้อมเสิร์ฟ พร้อมรับประทานกันนะคะเพื่อนๆ มา ตักใส่ถ้วยแล้วจ้า พร้อมขึ้นโต๊ะ พร้อมเสิร์ฟค่ะ แล้วเราก็จะมาแยกใส่ถ้วยน้อยเนาะพี่น้องเนาะ ถ้วยไผถ้วยมัน เนี่ยค่ะ ง่ายๆ น้ำซุปไก่ดำทางนี้เนาะ สะดวกไผสะดวกมัน สะดวกอีฉันก็แบบนี้แหละจ้า มาเด้อจ้า